เอา แม่เบอร์แป๊บเดียวได้นำไปก่อนแล้วครับสารพีพิษ เปิดมาแถวสองมีปาดเข้ามาแล้วใจจบโก ได้ครับแม่ตีเสมอมาครับนวมินทร์ หลุดมาแล้วครับสารพีทางขวา ขอตัดเข้ามาจะยิงเองได้จบโอ้โหลูกนี้ก็สวย แม่ก็สวยลูกนี้ สารพีพิษนะ แซงนำมาเป็นสองประตูต่อหนึ่งแหมสไลด์ แม่เจ็บเข่าแต่เก็บอาการ อยากจะเอาประตูคืน โดนเจาะมาทางซ้ายอยู่ตลอดแล้วครับทาง Thammasathit ได้มงเช็ดเข้าไปได้ฮะแม่ โก เป็นประตูที่สอง เอามาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ได้เปิดและขอบงอีกทีโอ้โห มาเร็วเหลือเกินประตูที่สาม งานกล้องสองกล้องสามเห็นหรือเปล่าครับเมื่อสักครู่ เห็นอีกทีหนึ่งมันโดนใบเหลืองไปแล้ว กระดกบอลข้ามมา การทิพัฒน์เมืองมาแล้วซ้ำเข้าโกไปแล้วผู้ตัดสินไม่ว่าอะไร เป็นประตูตีเสมอของ Vachiralai United แล้วฮะยาวมาอย่างนี้นี่ เอาเก็บได้ด้วย ไปปล่อยบอลตกแล้วเก็บได้ด้วยพลวัต พลวัตเอาให้มารอดดักเป็นธนาธรแซ่ตันข้างในมีให้คัตแบ็กมาโอ้โหยิงไม่เต็มเท่ารัฐศาสตร์ซ้ายยังขอซ้ายด้วยซ้ายซ้ายของรัฐศาสตร์โก